และนี่ก็คือการกลับมาของ Kayano สิบสี่ ที่ดีที่สุดครับสำหรับ ASICS x JJJJound Kayano สิบสี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาก็ยังทำออกมาได้สวย เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเราจะเลือกหนึ่งสีที่สวยที่สุดของโมเดลนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะยกให้ ASICS กับ JJJJound ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนใช่ไหมครับ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเขาก็ได้กลับมาจับมือกันออกเจ้าโมเดลนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งดีไซน์โดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เลย ทั้งสีสันของตัวบริเวณ upper ที่ก็ยังเลือกใช้เป็นสีขาวเหมือนเดิม ตัดกับลวดลายที่มีความดำๆนิดนึง แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเขาจะเลือกใช้สีที่เป็น navy นะครับ โดยเวลาโดนแสงเยอะๆเนี่ยเขาก็จะออกมีความเป็นสีกลมๆสี navy นิดนึง แต่พอโดนแสงน้อยๆเขาก็จะดูมีความเป็นสีดำๆ ก็ทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยดูมีมิติเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัวบริเวณพื้นเนี่ยก็จะมากับสีครีมนะครับ ตัดออกมาดูวินเทจให้ความเป็นสไตล์แบบ JJJJound สุดๆเลย แล้วก็แน่นอนว่าส่วนที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยก็คือตัวบริเวณโลโก้ตรงนี้ครับ โลโก้ JJJJound นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน key หลักที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจซื้อเจ้ารองเท้าคู่นี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าคู่นี้แม้ว่าดีไซน์จะไม่ได้ดูมีความแปลกใหม่อะไรมากนะ แต่ด้วยความลงตัวของเขาในเรื่องของดีไซน์บวกกับความเป็น JJJJound อยู่แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งใน Kayano สิบสี่ ที่ผมชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เหมือนเดิมเลยครับ และสำหรับคุณผู้ชมคิดยังไงกับเจ้ารองเท้าคู่นี้ Cop or Drop อย่าลืมคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ